ชายหนุ่มเริ่มหงุดหงิด เหงื่อซึมออกมา ขณะที่ช้างยังคงพูดไม่หยุด เหมือนคนเล่าเรื่องที่ไม่มีวันจบ
ผู้ใช้ใหม่เข้าสู่ระบบครั้งแรก เปิดกล่องของขวัญรับเพิ่ม 50%สูงสุด 150 แค่ทำภารกิจปลดล็อกง่ายๆ ที่ @789step มี S ลงท้าย
บนถนนกรุงเทพแห่งอนาคตที่เต็มไปด้วยไฟนีออนและป้ายโฮโลแกรม ชายหนุ่มแต่งชุด @789steps วิ่งรีบ พลางมองนาฬิกาด้วยสีหน้ากังวล เขาหยุดชะงักทันทีเมื่อแท็กซี่ที่มารับกลับเป็นช้างตัวใหญ่ มีสายรัดคาดตัวเรืองแสง เขียนคำว่าแท็กซี่ ช้างคุกเข่าลงเพื่อให้ชายหนุ่มปีนขึ้น แม้จะลังเล แต่เขาก็รีบก้าวขึ้น เพราะไม่มีเวลาให้เสีย ช้างเหลียวหน้ามามองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ขณะที่ชายหนุ่มกอดกระเป๋าแน่น สีหน้าเต็มไปด้วยความกังวล ตลอดเส้นทาง ช้างก้าวเดินสง่างามไปบนถนนอนาคต ขณะเล่าเรื่องราวยาวเหยียดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ส่วนชายหนุ่มกลับดูอ่อนล้า ชายหนุ่มเริ่มหงุดหงิด เหงื่อซึมออกมา ขณะที่ช้างยังคงพูดไม่หยุด เหมือนคนเล่าเรื่องที่ไม่มีวันจบ บนสะพานเรืองแสงท่ามกลางวิวเมืองยามค่ำคืน เขาเริ่มเงียบลง และตั้งใจฟังเรื่องราวที่ช้างเล่าอย่างไม่รู้ตัว สายตาของชายหนุ่มเปลี่ยนจากความรำคาญเป็นความครุ่นคิด ราวกับกำลังเห็นคุณค่าบางอย่างจากคำเล่า เมื่อถึงที่หมาย เขาก้าวลงจากหลังช้างด้วยหัวใจที่มั่นคงขึ้นกว่าเดิม พร้อมแววตามุ่งมั่นที่ไม่เหมือนตอนแรก ท้ายสุด ช้างโบกงวงราวกับอำลา ขณะที่ชายหนุ่มเดินเข้าสู่ตึกกระจกอนาคตอย่างมั่นใจ บทเรียนระหว่างการเดินทางยังคงสะท้อนอยู่ในใจ